สามารถต่อแขนขาและทำงานได้เกือบเทียบเท่าคน เราเรียกสิ่งนั้นว่า AI agent เราเริ่มมองเปลี่ยนจาก Co-pilot เป็น Co-worker แล้ว แปลว่าอะไร ส่งไปให้ เอ ไอ ใช้เวลา สิบ นาที จากเดิมงานบางงานต้องใช้เวลาครึ่งวัน พนักงาน หนึ่ง คนสามารถจะเพิ่มพลังเขาได้ สิบ เท่า เอ ไอ มาบวกกับ Edge Computing แล้วก็บวกกับ Sensor Network ทำให้เกิดเป็น Robotic เอ ไอ Physical AI agent สุดกว่านี้มีอีกไหม สุดต่อไปคือคำว่า AGI AGI คืออะไร แล้วมันต่างจาก agentic ai ยังไง ทำยังไงถึงไม่ตกงาน
หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า AGI กันมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรและจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเรา แล้วก็ธุรกิจอย่างไร และจะต้องเตรียมการรับมือกันอย่างไร เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วนะคะ ไปดูกันที่เวที Thailand AI Horizon ตามเอิ้นมาเลยค่ะ เราอยู่ในงาน SITE สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ งานที่รวมนวัตกรรมและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในงานก็มีทั้งบูธของสตาร์ทอัพกว่า สามร้อย ราย กิจกรรม Business Matching การแข่งขัน Pitching และเวทีสัมมนาค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเวทีสัมมนาที่รวมทุกมิติของ เอ ไอ Thailand AI Horizon โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ที่มีหนึ่งหัวข้อน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ AGI กับผลกระทบและการเตรียมการรับมือ โดยดรทัดพงศ์ พงศ์ถาวรกมล กรรมการผู้จัดการกสิกร บิซิเนส เทคโนโลยี กรุ๊ป หรือ kbtg เราขอเลือกบางส่วนมาให้ฟังกันค่ะ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคือคำว่า AGI นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า AGI คืออะไรแล้วกัน แล้วมันต่างจาก agentic ai ยังไง แต่ AGI เนี่ย ถ้ามองในเชิงของเทคโนโลยีเนี่ยเขาบอกมันเหมือนเป็นขั้นสุดแล้วของ เอ ไอ นะครับที่ที่ในในยุคเราในช่วงชีวิตเราเราจะเห็นนะครับ และหลายๆคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเจฟไม่ว่าจะเป็นคุณซุนดา ไม่ว่าจะเป็นคุณสัตยาเนี่ยมาพูดว่า AI agent มันเจ๋งมันดีเนี่ยมันดีแค่ไหนหรือยังดีกว่านี้ได้อีกไหมก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ ก่อนอื่นกันเลยเนี่ย ถ้าจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ เอ ไอ หน้านี้หน้าเดียวเอาอยู่นะครับ ที่speaker ทุกคนได้พูดมาก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อกี้หลายท่านได้พูดแล้วว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ จริง เอ ไอ มีมาน่าจะประมาณ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ ถามว่าจริงๆ เอ ไอ คืออะไรนะครับ คืออะไรก็ได้ทำให้คอมพิวเตอร์ หรือการที่มนุษย์เนี่ยสร้างความฉลาดให้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เมื่อก่อนเนี่ย เอ ไอ ฉลาดเพราะอะไร เพราะมันคิดแทนมนุษย์ได้นะครับ เรามี decision เอ ไอ statistical เอ ไอ หรือ machine learning ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ใช้หลัก regression หา pattern แล้วก็ช่วยตัดสินใจหน่อยว่า นี่จะเสียไหม คนนี้จะซื้อของหรือเปล่า อันนั้นเป็น decision เอ ไอ นะครับ ในยุคถัดมา เอ ไอ ไม่ได้มีสมองอย่างเดียว เอ ไอ เริ่มมีตา เออ เอ ไอ เริ่มมองเห็น เริ่ม process ภาพได้ เริ่มฟังเสียงได้ เราเรียกตัวนี้ว่า perception หรือ neural เอ ไอ นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนกับตอนนี้ เอ ไอ มีตาแล้ว เป็นไงครับ ปีเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เอ ไอ มีปากแล้ว เพราะอะไร Gen เอ ไอ ทำให้ เอ ไอ คุยกับคนได้แล้วใช่ไหมครับ เอ ไอ จากเดิมที่เข้าใจตัดสินแทนคนได้ มีสายตาที่เข้าใจรูปภาพ เข้าใจเสียงได้ ตอนนี้ เอ ไอ สื่อสารกับคนได้ผ่านทาง prompt generate content ให้คนเข้าใจได้สื่อสารกับคนได้มากขึ้น ที่ผ่านมาปีที่แล้วครับเขาบอกว่า เอ ไอ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เอ ไอ ไม่ใช่แค่คิดได้มองเห็นพูดกับคนได้ แต่สามารถต่อแขนขาและทำงานได้ เกือบเทียบเท่าคน เราเรียกสิ่งนั้นว่า ai agent ก็คือเป็น action นะครับ ทีนี้ผมอาจจะขอลงลึกในเชิงของ Gen เอ ไอ กับ agentic ai นิดหนึ่งนะครับ Gen เอ ไอ ก็คือถ้าตาม definition ก็คือว่ามันเป็น เอ ไอ ประเภทหนึ่ง ที่รับข้อมูลผ่านทางคนเนี่ยแล้วสามารถจะสร้างสื่อที่คนเข้าใจได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาคน รูปภาพหรือว่าเสียงนะครับผมในเชิงของ business เองเนื่องจากผมเนี่ยอยู่ในวงการธนาคารเนาะเราก็มีการเอา Gen เอ ไอ มาใช้หลายเรื่องมากนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของปัญญาประดิษฐ์แบบ traditional ในเรื่องการตัดสินใจ เช่น credit scoring fraud detection นะครับ marketing ต่างๆ เนี่ย Gen เอ ไอ เนี่ยเราก็มียกตัวอย่างที่มาทำก็คือ เอามาช่วยในการตกแต่งรูป เช่นทรัพย์สินรอการขายนะครับ ปกติเนี่ยเวลาทรัพย์หลุดจำนองอะไรมาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องให้ทีมตกแต่งนะเข้าไปตกแต่งเพื่อจะถ่ายรูปเพื่อลงขายเนาะเมื่อก่อนใช้เวลาเป็นวันนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยน type ของห้องทีเปลี่ยนจากห้องนี้เป็นแบบอีกห้องนึงก็ต้องปรับใหม่ อันนี้ก็ใช้ Gen เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่กี่นาที แล้วก็เลือกสีเลือก accessory ได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มมีการ pilot ใช้แล้วนะครับ นี่เป็นตัวหนึ่งตัวอย่างของการเอา Gen เอ ไอ มาใช้ธนาคารนะครับ ทีนี้ยุคถัดมาคือยุคของ agentic ai แล้วกันนะครับ ai agent ai agent เนี่ยมันคือการเอาความสามารถในตัวก่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถในการคิด ความสามารถในการเข้าใจมองเห็น และความสามารถในการพูดกับคนเนี่ยมาประกอบร่างเข้าด้วยกัน และมันเป็น เอ ไอ ที่คุยกับคนก็ได้ หรือคุยกับคอมด้วยกันก็ได้ แปลว่าอะไร แปลว่ามันสามารถจะรับคำสั่งมนุษย์ แล้วไปคุยกับโปรแกรมอื่นที่มันคุยกับมนุษย์ไม่ได้ เป็นหน้าต่างหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสามารถจะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ดีขึ้น ต่อไปคุณไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ ได้นะครับ ก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถที่สามารถทำงานได้อย่างอิสระ สามารถจะปรับตัวได้นะครับ สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่างานต่อไปจะมีอะไรนะครับ สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้นิดหน่อย สามารถจะ socialize กับคนปฏิสันถารกับคนได้ แล้วก็สามารถที่จะ mobility นะครับ คือความสามารถที่ทำให้มันสามารถจะทำงานกับหลายๆระบบได้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างตัวหนึ่งเนื่องจากว่าบริษัท kbtg เนี่ยเป็นบริษัท ไอ ที เนาะนะครับ agentic ai เนี่ยถ้าจะถามว่าต่างจาก Gen เอ ไอ ยังไงเนี่ย Gen เอ ไอ อ่ะเราเคยได้ยินคำศัพท์นะที่เรียกว่า Copilot ใช่ไหมครับ Copilot คืออะไร Copilot ก็คือเราเหมือนกับว่าให้มันทำงานบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะแต่เราจะเป็นเจ้านายมันอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมีคอนเซปต์ของ agent agent เนี่ยเราเริ่มมองเปลี่ยนจาก Copilot เป็น Co-worker แล้ว แปลว่าอะไร Co-worker เป็น เอ ไอ ที่เหมือนกับเป็นน้องลูกมือเราบางคนนะครับ ให้งานมันไป พอเขาทำเสร็จเอามาให้เราแล้วเราก็รีวิวนะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการทำ software development นะในงานของด้าน software development เนี่ยมันก้าวไปเยอะมากๆนะครับจนกระทั่งเกิดสิ่งที่เรียกว่า coding agent ขึ้นมานะครับคือเอา Gen เอ ไอ มาบวก agentic ai เนี่ยสุดท้ายแล้ว เราสามารถจะสั่งงานน้องได้นะครับ แต่น้องคนนี้ไม่ใช่ A ไม่ใช่คนแต่เป็น เอ ไอ ให้น้องไปเขียนโค้ดมาแล้วเรารีวิวนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์นะครับว่าจริงๆแล้วนะมีหลายๆโซลูชันในตลาด แต่ว่าในเชิง kbtg เนี่ยเรามีการทำโซลูชันกันภายในเพื่อ customize ให้เหมาะกับ workflow ภายในของธนาคารเราของบริษัทเรานะครับ อันนี้อาจจะดูสับสนเยอะๆนะครับ แต่จริงๆมันคือหลักการก็คือว่าตรงนี้ครับตอนที่ใส่เวลาเราใส่แจกงานคนเนี่ยเราไม่ได้แจกงานคนแล้วเราแจกงาน เอ ไอ แล้วเราก็มีการยื่นตัวสเปคงานนะครับในด้าน ไอ ที เนี่ยส่งไปให้ เอ ไอ นะครับใช้เวลา สิบ นาทีนะครับจากเดิมงานบางงานต้องใช้เวลาครึ่งวัน ระบุมาชัดเจนเลยว่าส่งงานแล้วนะพี่นะครับเช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับมี issue อะไรบ้าง test อะไรเรียบร้อยแล้ว ผ่านหมดแล้วนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับอย่างเงี้ยนะครับพอเราคลิกเข้าไปดูปุ๊บนะครับเราก็จะมีตัวสเปคที่เขียนไว้แล้วก็รวมไปถึงตัวโค้ดที่สุดท้าย เอ ไอ มันเขียนขึ้นมาด้วย เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่กำลังเขาเรียกว่า transform อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่แค่รับสเปคของพี่ที่เป็นคนสั่งงานนะ มันต้องเข้าใจซอฟต์แวร์ที่มีอยู่โค้ดที่มีอยู่ในบริษัทด้วย เพราะงั้นต้องเข้าใจว่าโค้ดที่มีอยู่มีอะไรอยู่คำสั่งใหม่คืออะไร และถึงสามารถจะ generate เพื่อสร้างโค้ดเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อให้ระบบเดิมก็ยัง run อยู่ได้ แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่ใส่เข้ามาด้วยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งที่เป็นเรื่องของว่าเราเริ่มมองว่าในในบาง industry เนี่ย AI agent จะเริ่มมาเป็น co-worker แล้วนะครับผม ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถัดไปคืออะไรครับ มันคือ business process transformation นะครับ เวลาท่านมองว่าเวลา business ของท่านหรืองานของท่านเนี่ยเป็นสายงานเนาะ สายงานก็เป็น pipeline มีหลาย role นะครับ ต่อไปแต่ละ role เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่คนอีกต่อไป อาจจะเป็น เอ ไอ หรืออาจจะเป็นคนที่สั่งงาน เอ ไอ อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองคือสุดท้ายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ software development เนี่ยต้องมีคนรับสเปคจากลูกค้าใช่ไหมครับ ต่อไปคนรับสเปคอาจจะเป็น เอ ไอ ก็ได้ คนที่ส่งสเปคต่อไปเป็นไงครับ ไปวางระบบนะวาด architect เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ เอ ไอ จะวางระบบให้ท่าน วาด blueprint ว่าต้องวางระบบไหนบ้าง ต่อไปยังไงครับ จากระบบแปลงไปเป็นโค้ด เอ ไอ ช่วย gen โค้ดให้ ต่อไปพอโค้ดเสร็จ เอ ไอ ช่วย test ให้เป็น testing agent ให้ test เสร็จมี เอ ไอ ช่วย deploy ให้นะครับ แต่เราก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วยังต้องมีคนเป็นคอยกำกับอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยพนักงานหนึ่งคนนะครับ สามารถจะเพิ่มพลังเขาได้ สิบ เท่า โดยที่เขาเอา เอ ไอ เนี่ยมาเป็นลูกมือเขาได้นะครับ และให้คนเป็นคนรีวิวอยู่ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ บริษัทเนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่นะครับในเรื่องนี้ Next step คืออะไรนะครับ Next step ต่อไปเมื่อกี้มีการพูดถึงนะครับ ต่อไป agent เนี่ยมันจะไม่อยู่แค่ดิจิตอลแล้ว agent จะไปรวมกับ Edge Computing agent จะไปรวมกับ Sensor Network นะครับ ต่อไปเราจะได้เห็น เอ ไอ ทำเกษตรกรรม เอ ไอ ทำการก่อสร้าง AI agent ทำการก่อสร้างได้อย่างนี้เป็นต้น หรือ เอ ไอ ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของ physical มากขึ้น เพราะมันไปต่อกับเซนเซอร์ไปต่อกับเครื่องจักรได้นะครับ รูปนี้เป็นเรื่องของบอกว่าเป็นสิ่งที่ทาง World Economic Forum เขาวางแผนว่าต่อไปเนี่ยมันจะเกิดการหลอมรวมของเทคโนโลยีหลายอย่างเข้าด้วยกันนะครับ อันหนึงก็คือเรื่องของ เอ ไอ มาบวกกับ Edge Computing แล้วก็บวกกับ Sensor Network ทำให้เกิดเป็น Robotic เอ ไอ Physical เอ ไอ Agent ในลำดับถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ State of the Art นะครับ นี่คือ AI Agent Agentic AI ทีนี้มีหลายคนมาถามผมว่าไปต่อเนี่ยไปยังไง สุดกว่านี้มีอีกไหมนะครับ สุดต่อไปคือคำว่า AGI นะครับก็คือ Artificial General Intelligence นะครับ ถามว่า AGI เนี่ยมันต่างจาก agentic AI ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยข่าวดีคือยังมาไม่ถึงยังไซไฟอยู่ แต่คำว่า AGI เนี่ยมันเหมือนสมองมนุษย์เลย AI agent เนี่ยเวลามันทำด้านไหนเนี่ยมันทำเก่งด้านเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันทำกับข้าวเก่งก็ทำกับข้าวเก่ง มันเขียนโค้ดเก่งก็เขียนโค้ดเก่ง แต่จะบอกว่าเวลาสมองมนุษย์เนี่ยจะเห็นว่าน้องๆเด็กตั้งแต่เด็กทารกเราขึ้นมาใช่ไหมครับมีสมองเดียว แต่ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ key concept บางอย่างเนี่ยจริงๆแล้วลึกๆจริงไปเนี่ยมันเป็นคือ key concept เดียวกัน แต่ปัจจุบัน AI agent ยังแยกไม่ออก ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านคนไหนเนี่ยได้เรียนรู้การขี่จักรยานใช่ไหมครับใครขี่จักรยานเป็นเนาะเราจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดเราขี่จักรยานเป็น เราจะขี่มอเตอร์ไซค์เป็นด้วย agent ปัจจุบันขี่จักรยานเป็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้น AGI คือการพัฒนาสมองที่ทำให้มันสามารถจะเรียนรู้หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างด้วยกันได้ภายในสมองเดียว และประยุกต์ใช้กันระหว่างงานได้นะครับคอนเซ็ปต์หลัก ๆ คือการที่เดิม agent เนี่ยมัน flexible แล้วใช่ไหม AGI จะ flexible ขั้นกว่านี้นะครับมันจะ general มากกว่านี้ เรียนรู้และ adapt ตัวเองได้มากกว่านี้ มี common sense มากขึ้นอย่างที่ผมบอกนะถ้าบอกว่าอะไรที่สองล้อเนี่ยถ้าเกิดขี่อันหนึ่งได้เนี่ยเราขี่อันหนึ่งได้ เราขี่จักรยานได้เราขี่มอเตอร์ไซค์ได้ นี่คือ common sense และ reasoning ถูกไหมครับว่ามันคือสิ่งเดียวกันและข้างในเนี่ยแต่ A เอ่อ agent เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับและแน่นอนนะครับมันทำทุกอย่างได้ตัวเอง เรียนรู้ได้ตัวเองได้นะครับอันนี้เป็น key concept คร่าวๆเวลามีคนมาถามท่านนะอันนี้ผมก็ใช้ AI agent Perplexity summarize ให้เนาะ Gen AI agentic AI AGI ต่างกันยังไงนะครับ อย่างแรกคือ Gen AI เนี่ยเอาไว้สร้างคอนเทนต์ agentic AI เอาไว้ทำ action เอาไว้ทำ automation AGI คืออะไรครับทำได้ทุกอย่างเหมือนคนนะครับ Autonomy แน่นอน low high complete เนาะนะครับ Gen AI เนี่ยยังทำอะไรไม่เป็น agentic AI เนี่ยก็จะเริ่มทำงานกับคนได้มากขึ้น แล้วก็ AGI นี่คือทำมันเหมือนคนได้เลยนะครับผม
และพอ เอ ไอ ทั้งฉลาดและทำได้หลายอย่างขนาดนี้แล้ว หลายคนก็สงสัยใช่ไหมคะว่า แบบนี้ เอ ไอ จะมาแย่งงานเราไหม
ทำยังไงถึงไม่ตกงานนะครับ AI เอาไม่ต้อง AGI หรอกแค่ agentic AI เนี่ยตกงานไหมนะครับคำตอบผมคือกลางๆครับ คือ AI ไม่ได้แทนที่คนครับ แต่มันแทนที่งานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนของท่านมันมีการทำวิจัยบอกว่าภายในเวลาอีก ห้า ปีนะ skill ของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะถูกแทนที่ด้วย AI นะครับคำถามคือแต่ละอาชีพถูกแทนที่ได้ไม่เท่ากัน ถ้าคุณเป็น marketer คุณเป็น coder คุณเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าคุณเป็นพวก human ที่ต้องทำเป็นแบบ healthcare หรือพวก soft skill คุณยังปลอดภัยอยู่นะครับคำถามคือคุณจะรู้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ความเสี่ยงเท่าไหร่ อันนี้เป็นการบ้านที่ตอนนี้ทุกๆคนหลาย ๆ บริษัทกำลังทำอยู่ คือการ break down ตัวงานนะครับผมให้เป็น task นะครับอาชีพจะทุกถูกแบ่งเป็นลักษณะตัวงาน และแต่ละงานจะมีการวิเคราะห์ว่าแบบไหนเสี่ยงจะถูกแทนที่ด้วย AI เพราะงั้นจุดสำคัญคือเราต้องดูว่า skill แบบไหน AI แทนที่ไม่ได้ และต้องอันนั้นคือจุดแข็งของเราต้อง train มากขึ้น Skill ไหนแทนที่ AI อย่าไปอย่าไปสู้จอยเลยเอา AI มาใช้งานเลย คุณก็ทำงานได้เก่งกว่าเพื่อนร่วมงานคนอีกถูกไหมครับ ขออนุญาตสรุปนะครับ AI ก็คืออะไรก็ได้ทำให้คอมพิวเตอร์ฉลาดอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง คือตอนนี้stage ปัจจุบันเนี่ยเรา evolve จาก Gen AI ที่เป็น AI เพื่อสร้างมาเป็น agentic ai เพื่อ AI เพื่อทำ action และ AGI คือความสามารถที่เทียบเท่าคนนั่น AI ยังมาไม่ถึง แต่กระนั้นก็ดียังเหมือนเดิม AI มันจะ replace task ไม่ได้ replace คน แต่ถ้าคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไป task ทั้งหมดที่คนคนนั้นหรือบริษัทนั้นทำอยู่ ก็จะถูก replace ด้วยคนและบริษัทที่ใช้ AI และใช้ AI อย่างถูกวิธี
และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ